สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับที่โอ้รอ EP นะครับนะรอ EP พระเก่านะครับมาโหมาหลายอาทิตย์เลยที่นะครับ น้องเพิ่งได้มาจริงๆนะครับไงก็ขอโทษพี่ๆด้วยครับที่รอ EP พระเก่านะครับนะฮะตอนนี้ก็หามาให้แล้วนะครับ ก็ลองดูนะพี่ชายนะครับลองถ้าชอบถูกใจรายการไหนสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับจาก EP เก่าจะไม่การันตีนะครับนะฮะลองดูพี่นะครับ วันนี้มีมาให้สวยๆหลายๆรายการเลยพี่นะครับ วันนี้ก็คัดมาให้พี่ๆประมาณเดี๋ยวผมลอง ประมาณ 16 องค์นะฮะ16 รายการได้นะพี่นะครับลองดูนะครับพี่ชายถ้าชอบรายการไหนนะครับ เรามีจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ดูให้ชอบดูถูกใจนะครับสำหรับ EP พระเก่านะครับจากรายการตีนะครับ มาลุยกันพี่องค์ที่ 1 กันเลยครับ นี่ครับ องค์ที่1นะครับนะเป็นหนุมานนะครับ โชคพันล้านนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เปิดกล้องนิดนึงนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนปิดกันเข้ามาได้นะครับนี่สำหรับ EP พระเก่านะครับ มาตามคำเรียกร้องพี่นี่ฮะ นี่ครับ สวยๆอย่างนี้นะพี่จ๋านะครับ รายการนี้ครับเลขโค้ดเบอร์195นะครับ เลขโค้ดเบอร์195นะฮะหนุมานโชคพันล้านนะครับ มีกล่องนะครับ ย้ำว่ามีกล่องทุกรายการนะครับนี่ฮะ หนุมานโชคพันล้านนะครับ รายการนี้นะครับ องค์ละ500 บาทนะครับ องค์ละ500 บาทนะครับพี่ชายนะฮะหนุมานโชคพันล้านนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่2ครับนะรายการที่2โอ้โหค่าเบ้ายังอยู่พี่จ๋านะครับ รายการที่2ค่าเบ้ายังอยู่นะครับนี่ นะฮะหินปูนค่าเบ้านะครับ เป็นงานหล่อโบราณนะครับ มาดูเลขโค้ดพี่จ๋านะฮะเลขโค้ดเบอร์115ครับ เลขโค้ดเบอร์115นะครับนะงานคลาสสิกงานเก่าเข้ามาพี่ รายการนี้เป็นรายการที่2ด้านล่างอุดมวลสารนะครับ ด้านล่างจะอุดมวลสารนะครับ รายการนี้ขอ500 บาทเท่ากันพี่ รายการนี้ขอ500 บาทเท่ากันนะครับ รายการที่2นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่3นะครับนะเป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ เป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่จมูกน่าจะ 100% นะครับนะเดี๋ยวผมไปส่องให้ดู ขออนุญาตเช็ดกล้องไปหนึ่งนะพี่ นะฮะ สวยๆพี่นี่ฮะ รายการที่สวยจมูกโด่งๆนะครับ รายการที่เปิดแบ่งปันอยู่ที่500 บาทนะครับ เปิดแบ่งปันอยู่ที่500 บาทนะครับ รายการที่3นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่4ครับพี่ชาย รายการที่4ครับนี่ฮะ รายการที่4จมูกโด่งๆอย่างนี้พี่ชายนะครับ รายการที่4จมูกโด่งๆนี้นี่ฮะ นี่ฮะนิ้วครบพี่นะครับ นี่ครับ รายการที่4นะครับรายการนี้ก็500บาทครับพี่ชายนะฮะรายการนี้ก็500บาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่6ครับรายการที่5ครับรายการที่5นะครับรายการนี้เป็นนี่ฮะ รุ่นบาทเงินบาทนะฮะผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะครับขออนุญาตดูกล่องแป๊บนึงนะพี่นะ แป๊บนึงพี่ชาย รุ่นนี้รุ่นบาทเงินล้านนะครับพี่ชายรุ่นนี้รุ่นบาทเงินล้านนะครับ นี่ฮะ ด้านล่างอุดนะครับนี่ ตอกสอรอนะครับนะรายการนี้400บาทนะครับรายการนี้เป็นไปที่น้อง400บาทนะครับนี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการถัดไปครับนะเป็นเนื้อทองแดงพี่ ขออนุญาตแกะไปนึงนะพี่นะ เป็นเนื้อทองแดงพี่นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะคมๆพี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟพี่นะครับ นี่ฮะ เนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ นี่ครับเป็นเหรียญแจกทานนะครับรายการนี้ขอ300บาทนะพี่ รายการนี้ขอ300บาทนะครับตอกแจกทานนะพี่ รายการนี้ขอ300บาทนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่7ครับ รายการที่7นะพี่นี่ฮะ รายการที่7ครับนี่ เป็นเหรียญนักพระนักปกนะฮะที่ระลึกนะฮะฉลอง พระประธานนี่ฮะ รายการนี้นะครับนะขอแบ่งปันพี่น้องนะครับ300บาทนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ นี่ฮะเนื้อทองฝาบาทนะพี่นี่ฮะ300บาทพี่ชายรายการที่7นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่8นะครับเป็นพระกิ่งชินบัญชรพี่เลขคนเบอร์319นะครับเลขคนเบอร์319พี่รายการนี้ขอ450นะครับ รายการนี้ขอ450บาทนะครับคราบสนิมขึ้นเลยพี่นะฮะคราบสนิมเขียวขึ้นเลยนะครับเนี่ย ขอ450บาทนะครับพี่ชายนะครับรายการนี้ รายการที่8นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่9ครับรายการที่9นะครับเป็นพระผงดวงเศรษฐีนะครับเนี่ย ออกที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับเหมือนกันนะฮะ ส่วนมากจะออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดเยอะนะครับเนี่ยรุ่นดวงเศรษฐีเนี่ย นี่ฮะ สภาพตามชั้นใช้งานนะพี่นะครับรายการที่ขอ450นะครับขอ450พี่ นี่ฮะ นี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่10นะครับรายการที่10เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นั่ง3ชั้นนะครับนี่ ด้านหลังก็นะฮะยังเป็นพระเก่านะพี่เนาะก็ลองดูตามสภาพตามใช้งานนะพี่เนี่ย แต่ก็ยังชัดอยู่นะพี่นะครับแต่ก็ยังชัดอยู่นะครับ400 บาทนะครับขอ400 บาทนะพี่นะ โอ้โหรอยตัวตัดคมกิ๊บนะพี่คมกิ๊บเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่10นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่11ครับรายการนี้เป็นลมดำเหมือนกันพี่ เป็นเหรียญแจกทานนะครับลมดำองค์นี้โอ้โหสวยนะครับนะ องค์นี้ค่อนข้างสวยเลยพี่ องค์นี้ผมขอ400 บาทได้ไหมฮะ องค์นี้ผมขอ400 บาทได้ไหมพี่นี่ฮะ นี่ฮะขอ400 บาทแล้วกันนะครับรายการนี้รายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ครับนะเป็นขี้เกียจข้ามห้องนะครับเลข code number พี่ เลข code number ตรงนี้นะครับ เลข code number 744ครับ เลข code number 744พี่ <coughs> นี่ฮะ สวยๆครับรายการนี้ขอ400 บาทนะครับนะรุ่นแรกนะพี่ฮะขี้เกียจรุ่นแรกนะครับขอ400 บาทนะครับรายการที่12ครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นของปูเวิร์นรุ่นหนึ่งนะพี่นะได้มารุ่นหนึ่งนะเผื่อพี่ๆเล่นกันนะครับนะที่หลวงปู่มหาศิลาบอกว่าถ้าใครอยากรวยปีหน้าให้ไปหาหลวงปู่เวิร์นนี่ครับได้มา1เหรียญพี่ เป็นรุ่นโชคเหนือดวงนะครับนะฮะโชคเหนือดวงพี่ เลข code number พี่นะฮะเลข code number 137นะครับเลข code number 137นะฮะรุ่นโชคเหนือดวงพี่นะครับรายการนี้ขอ400 บาทรายการพี่นะครับขอ400 บาทรายการนะครับ นี่ฮะ โชคเหนือดวงครับขอ400 บาทแล้วกันนะพี่ นี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่4พี่รายการที่4เป็นพระกิ่งอีกหนึ่งองค์พี่นะครับฐานนี้เป็นฐานทองเหลืองนะครับ ฐานนี้เป็นฐานทองเหลืองนะครับเนี่ย ฐานทองเหลืองพี่เลขโค้ดเบอร์93นะครับฐานทองเหลือง นะครับ450 บาทนะครับ ขอ450 บาทนะครับนะรายการนี้เป็นฐานทองเหลืองนะครับพี่ นี่ฮะ นี่ฮะฐานทองเหลืองนะครับ450นะครับต่อมาครับเป็นรายการถัดไปครับ รายการที่15ครับ รายการที่15ครับนะเป็นเหรียญเสมาเล็กนะครับนี่ เลขโค้ดเบอร์29พี่นะฮะพี่ดูไก่นูนๆคมๆอย่างนี้พี่ดูเส้นไก่นูนๆคมๆอย่างนี้พี่นี่ฮะตอกโอ้โหตอกโคสาราชัดเป๊ะเลยนะพี่นะโคสาราชัดสวยมากเนี่ย โคสาราชัดสวยมากนะพี่นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์29พี่โอ้โหโคสาราสวย นี่ฮะ ไก่คมเนี่ยนี่ฮะ นี่ฮะ คมๆพี่นะฮะ รายการนี้ขอ400 บาทนะพี่นะฮะน่าจะเป็นเนื้อนวะหรือเปล่าพี่ นวะหรือทองแดงนะฮะเนี่ยน่าจะวะ ลองดูพี่นะครับ 400 บาทนะครับรายการนี้นะครับนะ รายการที่15ครับต่อมารายการที่16ครับรายการสุดท้ายพี่นะครับเป็นเหรียญเม็ดยาเลยครับ เนี่ยเป็นเหรียญเม็ดยาเอ้ยเม็ดเงินเม็ดทองนี่พี่เนี่ย เป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะพี่เห็นไหมผมไม่ได้กิ๊กไม่อยากแกะพี่นะครับเนี่ย นะครับมันกล่องมันนะครับมีรอยนี่ นะครับต้องแกะนะพี่นะครับนะผมเปิดแบบใจไปเลยพี่350นะฮะขอ350 บาทนะเม็ดยาพี่นะครับ ถ้า EP นี้ฮะ EP พระเก่านะครับก็มีประมาณนี้ครับพี่ชายนะครับไม่ได้เจอกันนานนะครับ EP พระเก่านะครับคนสายชอบดูพระเก่านะครับยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะฮะชอบถูกใจนะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ ID Line นะครับ EP พระเก่าจะไม่ได้การันตีนะพี่นะฮะดูชอบดูถูกใจนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆพี่ขอบคุณครับ